สวัสดีครับ Magnetu ครับ วันนี้มีข่าวสั้นๆมาแจ้งนะครับ เป็นข่าวการเปิดตัวอาชีพใหม่ของ Black Desert Online นะครับ อาชีพฝาแฝดก็คือเมกุและวูซานะครับผม แต่ว่าจะเป็นการเปิดตัวเมกุเพื่อลง Black Desert Mobile นะครับ แล้วก็อาชีพวูซาเนี่ยจะลงใน PC นะครับ เป็นลงคนละแพลตฟอร์มนะครับ แต่เปิดตัวละครพร้อมกันทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับ เป็นอาชีพฝาแฝดครับ ส่วนการแนะนำอาชีพเนี่ยเขาก็ได้โปรยไว้ว่าเป็นพี่น้องสาวฝาแฝดที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกันในวันและเวลาที่ปราศจากทั้งอาทิตย์และจันทร์ แม้ว่าปลายทางของการเดินทางของทั้งคู่นั้น จะมีเพียงเส้นทางแห่งสัจธรรมที่รออยู่ แต่คนหนึ่งกลับเลือกที่จะเดินตามรอยเหล่าเทพ ส่วนอีกหนึ่งคนเลือกที่จะฝึกฝนสติ ด้วยเหตุดังกล่าวนะครับ ทั้งคู่จึงไม่อาจหวนมาบรรจบกันได้ อาวุธหลักของเมกุนี่อันนี้ผมเดาเองนะครับ น่าจะเป็นประมาณเครื่องราง ส่วนอาวุธหลักของวูซาเนี่ยเป็นพัดนะครับ ชัดเจนนะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับจะเปิดตัวในงานเลี้ยงคาเปออนประจำปี 2565 หรือปี 2022 นี้นะครับสำหรับ Black Desert Mobile เนี่ยเปิดตัววันที่ 10 ธันวาคม และสำหรับวูซา Black Desert PC เนี่ยเปิดตัววันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งก็จะตามมาด้วยกิจกรรมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมลงทะเบียนรอตัวละครใหม่นะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็กดเข้าดูกิจกรรมที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นการลงทะเบียนรับแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับของรางวัลด้านล่างนี้นะครับผม รางวัลก็จะมี 2,000 ไมล์นะครับ สิงโตน้อยนำโชคเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ใบแลกเปลี่ยนชื่อตัวละครภายในตระกูลนะครับ แล้วก็ buff 2อย่างนะครับผม แล้วก็จะมีรางวัลในวันที่เปิดตัวอาชีพแล้วเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ เป็นประดับเป็นกล่องโอมูลเหรียญจักรทูกระเป๋า แล้วก็น้ำตาของเอริออนนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ข้างล่างนะครับ เข้าไปด้านในนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี 2 อย่างก็ใครเล่น mobile ก็กด mobile นะครับ ส่วน PC เนี่ยกดไปปุ๊บก็เลือก ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลลงไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันตัวตน แล้วก็ไปเปิดในอีเมลนะครับเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมล แล้วก็เอารหัสที่อยู่ในอีเมลเนี่ยมากรอกยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จะได้รหัสสำหรับกรอกคูปองมานะครับ ก็สามารถกดติ๊กรับแจ้งเตือนทั้ง 2 อย่างไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนแจ้งเตือน แล้วก็เอา คูปองเนี่ยไปเติมเพื่อรับของได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตต่อไปนะครับผม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ